ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องกวยอาเจียงพายแก้วพายสักใบค่ะ สำหรับนี้เป็น EP 3 นะคะ EP 3 คือช้างนะคะ ก็ เดินรวมตัวกันนะคะ ไปถ่ายทำอีกที่หนึ่งนะคะ คือ แถวบริเวณสระการบินไทยนะคะสระการบินไทย สวัสดีค่ะพ่อควาน พายวันชัยนะคะ ค่ะกินข้าวเสร็จแล้วก็ ไปการบินไทยนะคะ น้องคำเพงกับพี่แสนคำนะคะ โอ้วันนี้ช้างมาเยอะมากนะคะ คุณปู่ทองใบ เก็บภาพสวยๆมาฝากทุกท่านได้รับชมนะคะ พายป๋องนะคะ พายทองแดง ก็บางเชือกแม่ควานจะไม่รู้จักนะคะ ต้องขออภัยนะคะ สวยงามมากนะคะวันนี้ พลายหนุ่มสุรินทร์นะคะ ก็ต้องใช้เวลานะคะ ต้องทานข้าวบนหลังช้าง เหนื่อยไหมคะคุณตา ไหวนะคะไหว น้องบอพลอย โอ้สวยงามมากเลยนะคะ เป็นภาพที่สวยงามน่าดูมากนะคะ วันนี้ เก็บภาพสวยๆมาฝากทุกท่านเลย ให้ภาพบรรยายนะคะ ทุกท่านให้ภาพบรรยายพลายลีโอ ช้างแม่พางช้างพ่อพลายก็เยอะนะคะ ก็ มีอาหารช้างนะคะ มีอาหารช้างแล้วก็จะมี ข้าวนะคะ ให้ควานช้าง พลายอามกับ พังหญิงนิ่มใช่ไหมคะพังหญิงนิ่ม ก็สีดอแสนสุข ช้าง200กว่าเชือกนะคะ ทุกท่าน อยากให้ทุกท่านมาเห็นมากเลย ว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ ก็จะมีรถอาหารช้างนะคะ ตามไปทุกที่นะคะ เพราะว่ากว่าจะถ่ายทำเสร็จนะคะ นี่คือรถอาหารช้างนะคะทุกท่าน นี่คือสีดอทันใจนะคะ สีดอทันใจเป็น ช้างสีดอที่ตัวใหญ่มากๆนะคะ ตัวสูงมากๆเลย สูงกว่าช้างพลายนะคะ โอ้พ่อหนุ่มเสก คุณตา จะโดยพลายทองเงินนะคะ ทั้งกินด้วยนะคะต้องใช้เวลานิดนึง เดี๋ยวเก็บภาพสวยๆมาฝากนะคะ ก็จะมีรถคุณหมอตามมานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แม่แป้งก็มานะคะแม่แป้งร่ำ แล้วก็พลายเบนนะคะ แม่การดาของเราก็มา พี่เป๊ปซี่ก็มานะคะมาหลายเชือกมากนะคะวันนี้ เก็บภาพสวยๆมาฝากทุกท่านนะคะวันนี้นะคะ พี่แก้วอยู่ตรงไหนเนาะนี่พี่แก้วจะอยู่ดังหลังๆนะคะ EP 3ค่ะทุกท่าน EP 3ก็ช้างทุกเชือกก็จะมีความหล่อความสวยก็จะมีเอกลักษณ์ อันนี้ก็ทองคำนะคะทองคำทองแท่งนะคะ ช้างแฝดนะคะ หลายท่านก็คงจะคุ้นเคยนะคะเพราะว่า ทุกท่าน เป็นยูทูบเบอร์กันหลายช่องเลยนะคะ ควานออสไม่ได้มานะคะวันนี้อันนี้คือคุณพ่อของควานออสนะคะ พ่อพลายชุมพลนะคะ ก็สวยงามอีกหนึ่งเชือกนะคะ โอ๊ยไม่ใช่สิพลายทองผาภูมิ พ่อพลายทองผาภูมินะคะซึ่งเป็นช้างที่ตัวใหญ่นะคะ หนา ค่ะกินข้าวจ้าเอาเลยจ้า สวัสดีค่ะ
ครับ น้องทองเพชรครับ
อันนี้น้องทองเพชรนะคะพ่อควานหวยนะคะ
งานครับ
ค่ะ ชาวช้างร่วมมือร่วมใจนะคะเพื่อโปรโมทนะคะการท่องเที่ยวนะคะ สวยงามมากนะคะ พลายทองคำนะคะพลายทองคำ วันนี้เก็บภาพที่สวยมาให้ชมนะคะ ฝากทุกท่านเลย บารมีโคชสาร ช้างหล่อช้างสวย พลายขวัญเมือง พลายภูคำสูงค่ะพลายภูคำสูง โอ้พี่แก้วเรามาแล้วพี่แก้วมาแล้วนะคะทุกท่าน ไอ้หนุ่มก้านยาว ลูกชายคนโตของเรานะคะ น้องใจบุญไม่ได้มานะคะน้องใจบุญอยู่บ้านนะคะ กินข้าวหรือยัง กินแล้ว โอเค เราจะถ่ายก็ได้ซะ
อ๋อ
ฮะ ก็ช้างเยอะขนาดไหนนะคะดูเอานะคะ ช้างเยอะมากนะคะ อันนี้พ่อพลายชุมพลนะคะ <laughs> พ่อควานแม่ควานก็ร่วมมือร่วมใจนะคะวันนี้ มาร่วมกันโปรโมทจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ โอ้200 กว่าเชือกค่ะคุณพ่อ
ได้แล้วเนาะ
226 เชือก เยอะมากนะคะเยอะกว่างานช้างอีกนะคะนี่
ทางเครื่องโม
ไม่ทุกปีงานช้างไม่ถึง200 เชือกไง ช้างเยอะขนาดไหนนะคะดูเอานะคะแม่ควานถ่ายหลายชั่วโมงแล้วนะคะ ยังไม่หมดเลย มีแต่หล่อๆสวยๆเลยนะคะวันนี้ อุ้ยนั่นยักษ์ใหญ่มาแล้วนะคะพลายคำดี พลายคำดีมาแล้วนะคะ อ๋อ
ว่าทำนี้
นั่นไงพลายคำดี ใหญ่จริงๆนะคะทุกท่าน ตัวใหญ่ตัวหนาต้องยกให้พลายคำดีนะคะ สวัสดีค่ะพลายคำดี
สวัสดีครับผม
โอ้โหหล่อมากนะคะวันนี้
เวทเจ็กซ้ำอะไรเนาะ
ครับ อาเตอร์ได้
ต้องหล่อต้องสวยต้องยกให้พลายคำดีนะคะตัวหนาตัวใหญ่
คอมพิวเตอร์ด้วยนะ โมดัลล่ะ
บึกบึนมากนะคะ สวยขนาดไหนดูนะคะสูงด้วยหนาด้วย
เจียงเนี่ย
อ๋อบางเชือกเข้ามาทางนี้นะคะ นี่จะเก็บภาพมาให้ดูให้ ชมกันจนจุใจเลย นี่ก็เทวฤทธิ์นะคะ โอ้พ่อใหญ่มาวางกลางเลยนะคะพ่อใหญ่สีทับไทย แบกแนวมาเลยนะคะ ก็ บรรยากาศนะคะช้าง พ่อควานก็จะกินข้าวบนหลังช้างนะคะเพราะว่าต้องถ่ายหลายซีนนะคะ เพื่อโปรโมทจังหวัดสุรินทร์ของเรา
นี่บอก วันไหนเอ้ย
พ่อใหญ่สีทับไทยมาแล้วนุ่น บางท่านก็ ช้างบางเชือกทุกท่านก็จะคุ้นตานะคะ เพราะว่าแม่ควานก็พ่อควานถ่ายคลิปลงบ่อยนะคะ พ่อใหญ่สีทับไทย มาด้วยพ่อไม้นะคะหัวใจสิง ซีดอสิริมงคล ก่อนนะคะ ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างกันด้วยนะคะวันนี้ขอให้ถ่ายทำสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะอันนี้ก็พลายชยาไข่เค็มนะคะ ควานมา <laughs> คิดทั้งนานลืมต้องขออภัยนะคะ นี่พลายชยานะคะ โอ้ช้างเยอะจริงๆเยอะที่สุดนะคะเท่าที่เคยเห็นมานะคะเป็นช้างที่มารวมตัวกันเยอะสุดๆเลย ภาพที่หาดูได้ยากมากนะคะ วิถีชาวช้างนะคะวิถีชาวช้าง สโลแกนของช่องกวยเจียงคือวิถีชาวช้างที่พึ่งพาและผูกพันกันมายาวนานนะคะวันนี้ได้เห็นภาพแล้วประทับใจมากนะคะประทับใจมากที่เห็นภาพนี้ ดูมีความสุขนะคะ ก็ขอให้การประชาสัมพันธ์นะคะวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักหมู่บ้านช้างของเราให้มากยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืม กดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องกวยอาเจียงพายแก้วพายสักใบ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันกันมายาวนานนะคะเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆกันต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ วันนี้แม่ควานขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ